ภาคใต้อันดามัน หรืออ่าวไทย อาจจะเป็นทั้งหมดทั้งสองฝั่ง ใน 2,000 ปีที่แล้ว มีการเรียกชื่อว่า ตะโกลา จะเป็นจุดใดที่เป็นเมืองที่ตั้งของตะโกลา ไม่มีใครทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวอายุของเมืองหรือสิ่งที่บ่งบอกว่ามีอายุถึง 2,000 ปีนั้น มีที่ใดบ้าง เราก็พบว่าลูกปัดโบราณที่คลองท่อมนั้นมีอายุถึง 2,000 ปี นั่นหมายความว่าใกล้เคียงที่สุด คลองท่อมกระบี่นั้นอาจจะเป็นเมืองตะโกลาที่เป็นศูนย์กลาง แต่ ที่อื่นนั้นจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตตรัง ก็แล้วแต่การจะเรียก นั่นคือ 2,000 ปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นครับ ที่ประเทศอินเดีย เราก็ทราบว่า มีศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย เป็นศาสนาที่คนนับถือมาก แต่หลังจากที่ศาสนาพุทธ ได้มีการเผยแผ่ ออกไปแล้ว ศาสนาพุทธก็เริ่มขยายตัวมากขึ้นมากขึ้น จึงเป็นเรื่องที่ทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นจำเป็น ที่ต้อง ขยายเผยแผ่ศาสนา ก็นั่งเรือมายุคก่อนนั้นก็ใช้เรือสำเภา การเข้ามานั้นก็อาศัยลมตะวันตกเฉียงใต้แล่นมาจากอินเดียมาจากลังกาผ่านทะเลอันดามันเข้ามา ก็เข้าไปยังปากแม่น้ำต่างๆตั้งแต่ระนองพังงากระบี่ตรัง ทีนี้ช่วงเวลานั้น ก็มีคณะของฮินดูที่เข้ามาครับเล่นเรือมาโลกเขาร้อนโค้ง ลักษณะโค้ง การเล่นมากลางมหาสมุทรนั้นเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อผ่านเข้ามาใกล้เข้ามาเกาะภูเก็ตนั้นก็จะเห็นภูเขาอยู่รางๆอยู่ไกลๆและเมื่อเข้ามาใกล้ถึงก็ผ่านเกาะภูเก็ตแล้วก็มองมาอย่างที่นี่ ก็จะเห็นทิวเขาไกลๆเมื่อเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้า มาถึงจุดตรงนี้ครับ เขาก็เห็นภูเขาลูกหนึ่ง ที่สูงตระหง่านมากกว่า100 เมตร พราหมณ์ฮินดูเหล่านั้น ตะโกนก้องกันว่า โอ้บันทายสมะ บันทายสมะบันทายสมะ นั่นหมายถึงเทวาลัยที่ประดิษฐานของศิวลึง เพราะตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญยิ่ง สำคัญตรงไหน สำคัญตรงที่ว่าจังหวัดกระบี่เรานั้นเนี่ยไม่เพียงแต่มีภูเขาลูกนี้เรียกว่าภูเขาพระศิวะ แต่ยังมีอีก13ลูก ที่กระจายกันอยู่ที่ต่างๆและมีอยู่ชิ้นหนึ่ง ที่อยู่ในถ้ำเขาขนาบน้ำ ก็จะเป็นหินงอกที่ย้อยหินย้อยนะครับขึ้นมาแล้วก็งอกขึ้นไปกลายเป็นศิวลึงมีความสูง3 เมตรอยู่ในถ้ำเขาขนาบน้ำ มันถามว่าตรงนี้สำคัญแค่ไหน นี่แหละครับที่เขาพูดถึงว่าซอฟต์พาวเวอร์ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของกระบี่ที่ยั่งยืนให้ทุกผู้ชมได้รับทราบและเข้าใจและช่วยกันกระจายข่าวไปว่า นี่คือพระศิวะหรือศิวลึงที่ผู้คนที่เขานับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือบรรดาเหล่าศิลปินทั้งหลายที่นับถือพระศิวะ นี่คือเขาพระศิวะนั่นเองเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองครับ แหล่งท่องเที่ยวในอ่าวทั้งหมดตรงนี้ครับ ตั้งแต่เกาะห้องมาถึงหางนาคอ่าวพระนางมาไล่เลนะครับ แล้วก็ไปถ้ำพระนางไปอ่าวน้ำเมารวมไปถึงหมู่เกาะปอดากตรงนี้ สวยงามครับ ความสวยงามตรงนี้ผู้คนหลั่งไหลมา เข้ามาเที่ยวในปี 2522 23 24 และมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นว่า จังหวัดกระบี่นั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่มีเกาะมีหาดทรายที่สวยงามติดลำดับของโลก นั่นก็คือแหล่งท่องเที่ยว ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่มีตรงนี้ครับ ถามว่าสำคัญยังไง สำคัญคือคนพราหมณ์นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นเนี่ยเขานับถือพระศิวะเขานับถือศิวลึง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญว่ามีคนตามหาเขาพระศิวะนั้นนานแล้วครับแต่หาไม่เจอ ได้พบกับผมเมื่อเดือนที่แล้ว ชื่อคุณรัศมีที่มาจากจังหวัดพังงาที่มาจาก จังหวัดที่มีเรื่องราวของเทวรูปต่างๆที่อยู่ที่เกาะคอเขา เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจะเป็นความสำคัญยังไง เราก็จะเผยแพร่เรื่องราวตรงนี้แหละครับออกไป ให้กระจายให้ข่าวนี้ออกไปทั่วโลกครับ ว่าบัดนี้เขาพระศิวะที่กระบี่นั้นเนี่ยท่านดูสิครับว่ามันมีรูปทรงนั้นเหมือนอะไร ซึ่งบอกว่า มันเป็นภูเขาที่เป็นหินครับ แล้วก็อันนั้นคือภูเขาที่เป็นหินแต่ถ้าเป็นเนื้อ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่พราหมณ์ฮินดูที่มาที่นี่เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วครับเขาจะอ้อมเข้าไปด้านหลัง ด้านหลังคือหน้าถ้ำพระนาง ตรงนั้นก็เป็นจุดที่ทะเล เรียบ นะครับคลื่นลมไม่มีเพราะว่ามีภูเขาด้านหน้าคือเกาะแร้งบังคลื่นลมไว้ เขาเข้าไปจอดทอดสมอแล้วขึ้นไปที่หาดแล้วก็บูชายอดเขาของพระศิวะตรงนี้บนหน้าหาดที่หน้าถ้ำพระนาง นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทีนี้ถามว่าเราจะขายเรื่องราวตรงนี้ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งที่บอกว่าคนนับถือนั้นเนี่ยนะครับทางด้านของความเชื่อของทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นอย่างไร ผมบอกงี้ครับ ผมเคยบอกเคยเล่าแล้วนะครับว่า ผมเคยให้อาจารย์นนทิวัฒน์จันทผลินศิลปินแห่งชาติเนี่ย ช่วยออกแบบพระพิฆเนศนะครับ หนึ่งองค์ทั้งออกแบบเรียบร้อยเขียนให้เรียบร้อย แล้วคิดว่าจะสร้างไว้ ที่ประติมากรรมที่มารีนา อยู่ตรงข้ามกับประติมากรรมธารน้ำใจของท่านอาจารย์กมลรัตนาชลี เมื่อเราสร้างพระพิฆเนศแล้วครับ แต่ละปีนั้นคิดว่าจะต้องมีการบวงสรวง เราก็เชิญบรรดาเหล่าศิลปินเชิญบรรดาเหล่านักแสดงทั้งหลายนักร้องต่างๆที่เขานับถือ เทพนับถือทางด้านของพิฆเนศ มาที่นี่เรามีการบวงสรวง3วัน3คืน พอวันสุดท้ายวันที่3นั้นเนี่ยครับ เราจะอัญเชิญพระพิฆเนศจากฐานที่ตั้งตรงนั้นนะครับ ขึ้นรถอัญเชิญมาลงที่เรือ แล้วก็ตั้งขบวนเรือแล่นจากในเมืองออกมาทางอ่าวออกมาทางปากแม่น้ำแล้วก็มาจอดที่นี่ แล้วเราก็บวงสรวงเอาลูก คือพิฆเนศมาไหว้พ่อคือพระศิวะ นี่คือสิ่งที่บอกว่าถ้าเราไหว้ตรงนี้แล้วครับมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้ นี่คือการที่เราจะ สร้าง สิ่งที่สำคัญขึ้นกับเมืองกระบี่ของเราก็เชื่อว่า ถ้าทำตรงนี้แล้วครับปีแรกอาจจะไม่มากคนอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ปีต่อไปปีต่อไปนั้นผู้คนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือเหล่าบรรดาศิลปินทั้งหลายเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่านานวันเข้าคนก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านของความเชื่อ แหล่งท่องเที่ยวของทางด้านของศาสนาพราหมณ์ฮินดู และผมเชื่อว่านี่คือ คนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นก็จะเดินทางมาที่นี่คิดดูว่ามีผู้คนเท่าไหร่ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู บางยิ่งทางที่อินเดียครับ ตั้งหลายสิบล้านหลายร้อยล้านคนเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับบรรดาผู้ที่ประกอบการทางด้านของการท่องเที่ยวที่มีอยู่ จะเป็นโรงแรมจะเป็นร้านอาหารจะเป็น รีสอร์ทจะเป็นแล้วแต่เรือ ก็สามารถที่จะมีรายได้ที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่านอกจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วว่า เราพาลูกมาไหว้พ่อแล้ว ต่อไปนอกฤดู นอกเทศกาลนะครับ เราก็บอกว่าใครอยากจะได้ลูก ใครอยากจะได้อะไรก็มาบนบานตรงนี้ แล้วก็พาดอกไม้นะครับหรือพวงมาลัยมาไหว้ที่นี่ ไหว้เสร็จเรียบร้อยนี่นะครับเราก็จะไม่ทิ้ง ไม่โปรยลงไปในน้ำ เราบอกนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกท่านมาแล้วเนี่ย เมื่อนำข้าวตอกดอกไม้มาไหว้แล้วนั่นคือสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งเป็นความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นำเอาข้าวตอกดอกไม้กลับไปบูชาที่บ้าน และผมก็เชื่อว่าตรงนี้นะครับถ้าเราได้ทำอย่างนี้แล้วความยั่งยืนของการท่องเที่ยวผู้คนจะมากขึ้น เมื่อก่อนหน้าโควิด เรามีนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ครับมากมายทีเดียวเรามีรายได้อันดับ 4ของประเทศ แต่พอหลังจากโควิดมานั้นการท่องเที่ยวก็ลดลงลดลงลดลง แต่ถ้าเราทำตรงนี้ได้แล้วผมก็เชื่อมั่นแหละครับ และมั่นใจเลยครับว่ามันจะต้องเกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่แล้วก็ยั่งยืนนะครับไม่ได้ดับไปนะตั้งอยู่แล้วยั่งยืนตลอดไป วันนี้เรามีหนังสือที่เขียนโดยท่านเจ้าคุณพระสุตาวุฒิทวีสิทธิ์ เขียนเรื่องบรรไทยสมอเล่าเรื่องราวต่างๆในโบราณนั้นนะครับในอดีตนะ ที่มาพูดถึงศิวลึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครจะไปใครจะมาผมก็มีความมั่นใจ ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ตรงนี้ครับที่มีผู้คนมาบูชาอยู่ที่ในถ้ำพระนางนั้นเนี่ย จะส่งผลนะครับทั้งทางด้านของ เขาเรียกว่ากำลังใจสร้างพลัง สร้างให้เกิดความสำเร็จและสิ่งต่างๆนี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่บอกนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ยั่งยืนของจังหวัดกระบี่ต่อไปครับ เรามาดูวันนี้ครับผมได้เชิญศิลปินแห่งชาติเชิญศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับมาหลายท่าน ท่านอาจารย์กมลทัศนาญชลี ศิลปินแห่งชาติท่านอาจารย์เดชาวราชุนนะครับก็เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็มีคุณธีรวัฒน์วิรสัน มีคุณสุเทพนะครับคุณสมเกียรติก็มาวาดคุณนุกูลปัญญาดีก็มาวาดที่นี่และเนี่ยครับก็คือภาพของศิวลึงที่เรากำลังสร้างกำลังจะมีการเผยแพร่มีการกระจายออกไปครับ วันนี้จากการที่ได้ ล่องเรือไปที่บริเวณ ถ้ำพระนาง เป็นที่ที่สวยงาม และเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยว จากทั่วโลกเดินทางมาที่นั่น และเราได้เห็นแล้วนะครับว่า ภูเขาที่นั่น มีลักษณะเป็นศิวลึง ซึ่งเรียกว่าเป็นตัวแทนของพระศิวะ หลังจากที่ไปดูแล้วครับ ก็ ล่องเรือกลับเข้า มาที่ มารีนา เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราคิดกันนั้น ก็กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เรื่องของการสร้างพระพิฆเนศ ซึ่งลักษณะ ก็คือ เป็น พิฆเนศที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ ออกแบบโดย ท่านอาจารย์นนทิวัฒน์จันทนพลิน ศิลปินแห่งชาติ พระพิฆเนศนั้นเราบอกว่าสร้างเสร็จแล้วก็จะประดิษฐานอยู่ ข้างบนซึ่งด้านล่างนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของสึนามิ พอถ้าวางตรงนั้นแล้วครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ ตลอดเวลาถ้าเสร็จแล้วคนก็จะมากราบไหว้บูชา และพอถึงเวลา ที่เราจะมีงานเฉลิมฉลอง พิฆเนศ แล้วก็อัญเชิญลูกก็คือพิฆเนศไปไหว้พ่อที่ถ้ำพระนางก็คือไปไหว้ศิวลึงในนั้นก็คือพระศิวะ เชื่อว่าอันนี้ครับ มันจะเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่และเป็นโครงการที่ยั่งยืนเรียกว่าอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองกระบี่ของเรา นอกจากที่เราได้เห็นแล้วครับวันนี้ว่าไปดูสถานที่แล้ว ท่านคงรับรู้ ว่าสิ่งที่เรามีเจตนาจะทำอะไรนั้น ก็ทำให้สิ่งที่เราเดินทางนั้นสะดวกสบายครับ และเมื่อกลับมาถึงมารีนา เรือกำลังจะเทียบท่า ฝนก็โปรยปลายลงมาสร้างความร่มเย็นให้กับพวกเรา ลักษณะที่บอกก็คือมาครับพรมน้ำมนต์ กับสิ่งที่เราคิด ก็เชื่อว่านั่นคือการประทานพรให้เรานั้นได้ทำงานครั้งนี้ได้สำเร็จ ผมมีความมั่นใจว่าผมจะคุยกับคุณรัศมีที่อยู่ที่ ตะกั่วป่า แล้วเราจะมาทำงาน นี้ร่วมกัน แล้วเราก็จะสร้างพระพิฆเนศองค์นี้ครับ เป็นฐานอยู่บนแท่นด้านหลังของผม ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการนำความเชื่อเรื่องของศาสนา และก็เรื่องของการนำคนเข้ามาที่นี่ ต่อไปถ้าเราทำได้สำเร็จแล้ว ก็เชื่อได้ว่าพี่น้องผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นจากทั่วโลกครับทั่วประเทศและก็มาที่นี่ แล้วคนก็จะตามดารา ซึ่งนับถือพระพิฆเนศอยู่แล้ว มาร่วมงานกับเรา เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนนั้น ต้องให้กำลังใจแล้วก็ร่วมมือกับพวกเรานะครับ สร้างสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นก็จะเกิดประโยชน์ในภาพรวมกับพี่น้องชาวกระบี่ วันนี้ ผมก็มีความเชื่อมั่นว่า สำเร็จแน่นอน และท้ายสุดครับ ก็ขอให้ พระศิวะที่เราบอกว่ากระบี่เมืองพระศิวะ แล้วก็พระพิฆเนศซึ่งเป็นลูกของพระศิวะนั้น ได้ มาประฐานที่นี่ได้ดลบันดาลประทานพรคุ้มครองให้พวกเรามีความสุขมีความสำเร็จ มีความเจริญเติบโตก้าวหน้า ใครจะทำงานอะไรก็ตามก็อย่าให้ได้มีปัญหามีอุปสรรค ลูกหลานของเราที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมานั้นก็ขอให้เป็นแรงที่สำคัญเป็นส่วนที่จะได้มาสร้างเมืองกระบี่ของเรานั้นให้เจริญเติบโตต่อไป นี่คือเมืองพระศิวะนี่คือเมืองบันไทยสมอ อย่าลืมนะครับติดตามโกเงาเล่าเรื่องได้ทาง Facebook และ ทางด้านของ YouTube นะครับโกเงาเล่าเรื่อง ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ